สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงสุภาพรทัพมณี เป็นเภสัชกรประจำโรงพยาบาล Nakornthon ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์สูดพ่นชนิด Accuhaler อุปกรณ์ชนิดนี้นะคะ จะมีลักษณะทรงกลมแบบจาน หรือที่เรียกว่าจานบินค่ะ อุปกรณ์จะประกอบด้วย หนึ่ง ช่องวางนิ้ว สอง ฝาครอบ สาม ช่องสำหรับสูดยา สี่ แกนเลื่อน หรือปุ่มโหลดยา ห้า ช่องบอกจำนวนยาคงเหลือ ก่อนใช้อุปกรณ์สูดพ่นยาชนิด Accuhaler ทุกครั้งนะคะ ให้นั่งตัวตรงหรือยืนขึ้น หรือถ้าหากมีเสมหะ ควรกำจัดเสมหะออกก่อนค่ะ วิธีการใช้นะคะ ถือเครื่องในแนวราบขนานกับพื้น เปิดเครื่อง Accuhaler โดยใช้มือข้างหนึ่งจับตัวเครื่องด้านนอกไว้ แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือของมืออีกข้างหนึ่งวางไว้ตรงร่อง จากนั้นดันนิ้วหัวแม่มือออกไปในทิศออกจากตัวจนสุด แล้วจากนั้นเราก็ถือเครื่องไว้ในแนวนอนค่ะ โดยให้ปากกระบอกหันเข้าหาตัว ดันแกนเลื่อนออกจนสุด จนได้ยินเสียงดังคลิก และที่สำคัญนะคะ ห้ามดันแกนเลื่อนกลับมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้หายใจออกทางปากให้มากที่สุด ระวังอย่าพ่นลมหายใจเข้าไปในตัวเครื่อง จากนั้นอมปากกระบอกให้สนิท แล้วสูดลมหายใจเข้าทางปาก โดยผ่านเครื่องมือให้เร็ว แรง และลึก หรือถ้านึกไม่ออกนะคะ ก็เหมือนเราดูดกาแฟค่ะ แล้วหลังจากนั้นให้เอาเครื่องออกจากปาก ให้เรากั้นหายใจประมาณ สิบ วินาที หรือนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นค่อยๆหายใจออกช้าๆ หลังจากหายใจออกช้าๆแล้วนะคะ ให้ใช้ผ้าหรือกระดาษทิชชู่ทำความสะอาดตัวเครื่องค่ะ ไม่ควรใช้น้ำล้าง เพราะอาจทำให้น้ำสัมผัสกับผงยาได้นะคะ จากนั้นทำการปิดเครื่องโดยการวางนิ้วหัวแม่มือบนร่อง แล้วเลื่อนกลับมาหาตัวจนสุด เมื่อเครื่องถูกปิด เราจะได้ยินเสียงดังคลิก แกนเลื่อนจะคืนกลับมาในตำแหน่งเดิมโดยอัตโนมัติ เพื่อพร้อมสำหรับการใช้งานในครั้งต่อไปค่ะ หากกรณีแพทย์สั่งใช้ยาสองสูตร ให้เริ่มเปิดเครื่องใหม่อีกครั้ง ทำตามขั้นตอน หนึ่งถึงแปด โดยเว้นห่างกันประมาณ หนึ่ง นาทีนะคะ หลังจากสูดยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากลั้วปากและคอทุกครั้งด้วยน้ำสะอาด เพื่อลดอาการปากและคอแห้ง และช่วยลดการเกิดเชื้อราในช่องปาก รวมถึงอาการเสียงแหบแห้งจากการใช้สเตียรอยด์ค่ะ ข้อมูลอื่นๆที่ควรทราบสำหรับอุปกรณ์ Accuhaler นี้นะคะ ตัวเครื่องจะมีช่องบอกจำนวนยาคงเหลือ เป็นตัวเลข ศูนย์ถึงหกสิบ ตัวเลขจะลดลงทีละ หนึ่ง หน่วยต่อการใช้ หนึ่ง ครั้ง และที่เลข ห้าถึงศูนย์ จะแสดงเป็นตัวเลขสีแดง เพื่อเตือนว่ายาใกล้หมดแล้วค่ะ กรณีใช้ยาพ่น สอง ชนิดร่วมกัน ให้เราใช้ยาพ่นชนิดขยายหลอดลมก่อนค่ะ แล้วค่อยตามด้วยยาพ่นที่มีสเตียรอยด์ โดยเว้นระยะห่างประมาณ ห้า นาที และเนื่องจากยาในอุปกรณ์สูดชนิด Accuhaler เป็นยาหลักที่ใช้ในการรักษาโรคค่ะ เพื่อให้การรักษามีประสิทธิภาพที่ดีที่สุด จึงควรใช้ยาอย่างสม่ำเสมอ และในปริมาณที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด ไม่ควรปรับเพิ่มหรือลดขนาดยาเองนะคะ และหากผู้ป่วยใช้อุปกรณ์ได้ถูกต้องนะคะ จะทำให้ปริมาณยาเข้าสู่ปอดได้ในปริมาณที่ถูกต้อง และสามารถควบคุมอาการของโรคได้ค่ะ แต่ถ้าหากใช้ผิดวิธี จะทำให้ควบคุมอาการของโรคไม่ได้ และอาจยังทำให้เกิดอาการข้างเคียงจากยาได้ด้วยนะคะ เช่น อาจทำให้เกิดเสียงแหบแห้ง หรือมีการติดเชื้อในช่องปากได้ค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่แผนกเภสัชกรรม โรงพยาบาล Nakornthon ค่ะ